วีระคาร์เซอร์วิสครับ Mercedes-Benz Vito นะเข้าเกียร์แล้ว ไฟรูปฟันเฟืองโชว์นะ สีแดงครับ เข้าเกียร์แล้วไม่ยอมวิ่งนะครับ อ่ะเข้าเกียร์แล้วนะ ดี ไม่ขยับเลย ไม่ขยับเลย N R อ่ะถอย ถอยก็ไม่ไปแล้ว เร่งฟรีเลยนะครับ N D ไฟตำแหน่งเกียร์ติดนะครับไฟสีเขียว N R N D 3 2 1อ่ะมาหนึ่งดูดิ หนึ่งก็ฟรี หนึ่งก็ฟรี ขยับนิดนิด ขยับนิดนิด สรุปคือเข้าเกียร์แล้วไม่วิ่ง เบนซ์วีโต้ W1 W638 นะครับ W638 วีระคาร์เซอร์วิสครับ Mercedes-Benz วีโต้ W638 นะครับ เกียร์ออโต้ อาการเข้าเกียร์แล้วรถไม่วิ่งนะครับ วืดว่าวคล้ายคลัตช์ลื่นนะครับ สนใจซ่อมเกียร์นะครับ Mercedes-Benz Vito W638 และ W639 นะครับ โทรศัพท์ 0809314252 ครับ